15 ปีแห่งปาฏิหาริย์ยุทธศาสตร์พลิกแผ่นดินของพระเจ้าตากสิน สวัสดีครับ หากมีใครบอกว่าอาณาจักรที่ล่มสลายจนแทบไม่เหลือซาก จะสามารถกลับมาผงาดเป็นมหาอำนาจได้ภายในเวลาเพียง 15 ปี คุณจะเชื่อไหมครับ สิ่งที่เป็นไปไม่ได้นี้เกิดขึ้นจริงแล้วในสมัยสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช หลังจากกรุงศรีอยุธยาแตก สยามตกอยู่ในสภาวะจลาจล บ้านเมืองแตกเป็นกบเป็นเหล่า แต่พระเจ้าตากสินทรงใช้อัจฉริยภาพทางทหารพลิกสถานการณ์ โดยเฉพาะการใช้ยุทธนาวี หรือการเดินทัพทางน้ำที่รวดเร็วและแม่นยำ เข้าโจมตีค่ายโพสามต้นแบบสายฟ้าแลบ จนสามารถขับไล่พม่าและกู้เอกราชคืนมาได้ในเวลาอันรวดเร็ว แต่โจทย์ที่ยากกว่าการกู้ชาติคือการสร้างชาติครับ พระองค์ทรงเริ่มจากการปราบปรามชุมนุมต่างๆ เพื่อรวมแผ่นดินให้เป็นปึกแผ่น จากนั้นจึงเปลี่ยนรูปแบบสงครามจากตั้งรับเป็นรุกเต็มตัว โดยการขยายอำนาจขึ้นไปสู่ล้านนาและลาว ไม่ใช่เพื่อการล่าอาณานิคม แต่เพื่อสร้างรัฐกันชน Buffer State ป้องกันไม่ให้ข้าศึกใช้พื้นที่เหล่านี้เป็นฐานโจมตีเราได้อีก นี่คือวิสัยทัศน์ด้านความมั่นคงทางภูมิรัฐศาสตร์ที่ล้ำเลิศมาก เบื้องหลังชัยชนะเหล่านี้ ยังมีระบบการส่งกำลังบำรุงที่ทันสมัย และการบริหารจัดการทรัพยากรอย่างมีประสิทธิภาพ เปลี่ยนกองทัพกู้ชาติให้กลายเป็นกองทัพอาชีพที่เข้มแข็งที่สุดในภูมิภาค บทสรุปของ 15 ปีแห่งกรุงธนบุรี จึงไม่ใช่เป็นเพียงช่วงเวลาคั่นเวลาของประวัติศาสตร์ แต่คือรากฐานที่แข็งแรงที่ส่งหมายต่อมายังกรุงรัตนโกสินทร์ ความมั่นคงที่เรามีในปัจจุบัน ล้วนมีจุดเริ่มต้นมาจากหยาดเหงื่อ และวิสัยทัศน์ของพระองค์และบรรพชนในยุคนั้นครับ